สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEIนะครับ ช่องสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตามป่าแถบภาคอีสาน บางพื้นที่จะเยอะมากนะครับ แต่ในบางพื้นที่จะไม่มีเลยนะครับ แถบภาคอีสาน คนอีสานจะนิยมเอามาทำต้มยำหรือต้ม อ่าแกงกินนะครับ ไปดูกันครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ ไปดูกันครับ เป็นสมุนไพรป่าด้วยนะครับ
นี่ครับมาดูกันครับพี่น้อง ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นหวายป่า ในแถบภาคอีสานนะครับจะเยอะมากนะครับหวายป่านะครับ ในบางพื้นที่จะเยอะมากเลยนะครับ หวายป่าคนอีสานนิยมมาขุดไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ แกงใส่ แมงพลัดด้วยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับ จะมีหนามออกข้างใบนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ต้นหวายป่าจะมีหนามออกข้างใบ และลำต้นก็จะมีหนามเล็กน้อยนะครับ ส่วนหนามอยู่ลำต้นนะครับ จะหนามเป็นแบบคดๆนะครับ ไม่ตรงนะครับ เป็นคดลงนะครับ ดิ่งหัวลงนะครับ ปลายแหลมจะดิ่งหัวลงนะครับ หนามจะมีเป็นห่างๆกันไม่เหมือนหวายบ้านนะ ถ้าหวายบ้านหนามจะถี่กันนะ แต่หวายป่าจะมีหนามออกตาม ใบนะครับ รอบข้างใบและข้างลำต้นนะครับ จะมีห่างๆนะครับ จะไม่ถี่นี่นะครับ ดูลักษณะ ส่วนหน้าใบของเขานะครับ จะเขียวสวยงามมากนะครับ หน้าใบจะเขียวลักษณะนี้นะครับ จะมีลายที่สวยงามมากนะครับ ดูสังเกตดีๆนะครับ ลายของเขาจะสวยงามมาก ส่วนลำต้นของเขานะครับ ส่วนมากจะขึ้นต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเหมือนเง่าเง่าอินทผลัม เหมือนต้นอินทผลัม เหมือนต้นตาล อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่นะครับ เหมือนต้น อ่า อะไรล่ะ ต้นเป้งนะครับ ต้นเป้งป่า พี่น้องเคยเจอไหมครับ ต้นเป้งป่านะครับ ลำต้นเขาจะลักษณะนั้น จะมีรสที่ขมนะครับ ย้ำนะครับ หวายป่าจะมีรสที่ขมมากนะครับ ขมกว่าหวายบ้านห้าเท่าเลยนะครับ หวายป่านะครับ แต่จะ อร่อยกว่าหวายบ้านนะครับ เวลาไปทำเป็นอาหารนะครับ หวายบ้านสู้ไม่ได้นะครับ หวายป่าจะ พัฒนาในเรื่องความขมกลมกล่อมและอร่อยดีกว่าหวายบ้านนะครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นของเขาจะเป็นพุ่มนะครับ อันนี้คือ หวายป่าในเขตพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ <laughs> จะต้นไม่สวยนะครับ จะมีลักษณะต้นลักษณะนี้นะครับ เป็นพุ่มนะครับ เล็กๆนะครับ จะไม่สวยนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับ แล้วไปดูสรรพคุณของเขากันต่อนะครับ ว่าหวายป่าจะมีสรรพคุณในทางยาอะไรบ้างนะครับ และคุณประโยชน์ของเขาในทางยาจะดีเลิศแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ส่วนหัวหรือรากของเขานะครับ เรียกว่ารากก็ได้นะครับ จะมีรสขมนะครับ ขมมากนะครับ ถ้ายังไม่สุกนะครับ ไม่ผ่านการต้ม แล้วก็นำน้ำเททิ้งจะขมมากนะครับ บรรเทาอาการนะครับ ใครที่เป็นร้อนในนะครับ แก้ไข้นะครับ ใครที่มีไข้ตัวร้อน และก็เป็นโรคร้อนในนะครับ สามารถนำหัวของเขาไปต้มกับน้ำดื่มได้นะครับ แก้กระหายร้อนในและแก้ไข้ได้ดีด้วยนะครับ รวมถึงนะครับ ใครที่น้ำดีไม่ดีนะครับ จะบำรุงถุงน้ำดีด้วยนะครับ และแก้ตับไตพิการด้วยนะครับ ใครที่ตับไตพิการอันนี้แก้ได้นะครับสำหรับ รากของเขานะครับ รวมถึงใครที่ ไอนะครับ ใครที่ไอบ่อยๆนะครับ อันนี้ สามารถแก้ โรคแก้ไอได้นะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าแก้ไอได้นะครับ ใครที่ รู้สึกว่าไอบ่อยๆนะครับ รากของเขาเอามาเคี้ยวหรืออมไว้ในปาก สามารถรักษาโรคไอได้ด้วยนะครับ ส่วน หวายอ่อนนะครับ ยอดอ่อนของเขาใครที่ ชอบกินหวายอยู่แล้วจะรู้ดีนะครับ เพราะยอดอ่อนเขาจะมีธาตุที่เป็นสังกะสีเยอะมากนะครับ สังกะสีมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายของเรานะครับ ใครที่มีภาวะความเครียดนะครับ ใครที่เป็นโรคเครียดเครียดจัดๆนะครับ อันนี้จะช่วยได้นะครับ คือ ธาตุสังกะสีนะครับ จะช่วยลดอาการเครียดได้ด้วยนะครับ และใครที่ ไม่ค่อยจะกินข้าวกินอะไรก็สามารถทำช่วยทำให้เจริญอาหารได้ด้วยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืช ในแถบภาคอีสานนะครับ จะมีแต่สาระดีๆมาให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ ว่าพืชในแถบภาคอีสาน มีชนิดใดบ้างนะครับ วันนี้ผมจะขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ อย่างไรก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ